สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ ผมนัทเอง เป็นไงหายไปนานผมไม่ได้อัดคลิปนานนะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิว skin เซตใหม่นะครับ ชื่อว่า Spline นะครับผม เอาเป็นว่าการรีวิวจะเป็นยังไง เราดูในคลิปเลยครับผม เริ่มกันที่คลาสสิกครับ ต่อไปเป็น Spectre ครับผม ต่อไปเป็น Phantom ครับผม อย่างสุดท้ายนะครับคือ Operator ครับผม ต่อมาจะเป็นเซต skin สีเขียวนะครับ เริ่มมาที่คลาสสิก ตามด้วย Spectre ครับ ต่อไปเป็น Phantom ครับ และอันสุดท้าย Operator ครับ ต่อไปเป็นเซต skin สีแดงครับผม เริ่มที่คลาสสิก ตามด้วย Spectre และ Phantom และ Operator ครับ และ skin เซตสุดท้าย skin สีเหลืองนะครับ เริ่มด้วยคลาสสิก ตามด้วย Spectre ต่อมาเป็น Phantom นะครับ และอย่างสุดท้าย Operator นะครับ และอย่างสุดท้ายและท้ายที่สุดแล้วนะครับ มีดของ skin เซตนี้นั่นเอง โอเคครับ ส่วนตัวผมผมคิดว่า skin นี้ก็เป็น skin ที่สวย skin หนึ่งเลยนะครับ
Here.
แถมยังมีปืนยอดนิยมอยู่ในนี้ทุกปืนเลยนะครับผม ส่วนตัวผมคิดว่าถ้ามีตังก็ควรจะซื้อเก็บเอาไว้นะครับ แต่ว่าถ้าไม่มีตังก็ไม่เป็นไรนะครับ รอ skin ชุดหน้านะครับ และท่านผู้ชมคิดยังไงกันบ้างนะ ครับ กับ skin เซตนี้นะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่มีแค่นี้แหละครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
One enemy remaining.